สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำมะม่วงกวนแบบบ้านๆง่าย ๆนะคะกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดมะม่วงแล้วเราก็ฝานเปลือกค่ะเราใช้มะม่วงที่มีตามฤดูกาลนะคะ ตอนนี้ที่บ้านเรามีน้ำดอกไม้นะคะ ก็ถ้าท่านไหนที่มี มะม่วงแก้วมะม่วงอกร่องก็ใช้ตามสะดวกนะคะ วัตถุดิบเรานะคะก็มีมะม่วงนะคะ แล้วก็ มีหม้อสำหรับกวนนะคะ ตั้งไฟกลางนะคะ ทัพพีสำหรับกวนมะม่วงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะนำมารองมะม่วงตากนะคะ มะม่วงที่นำมากวนควรจะเป็นมะม่วงที่สุกงอมนะคะ ส่วนขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะนำมะม่วงนะคะ ที่เราฝานออกมาแล้วเนี่ยเราก็นำไปปั่นนะคะ หลังจากปั่นละเอียดแล้วเราก็จะนำไปกวนนะคะ แล้วก็นำไปผึ่งแดดไว้ 2-3 วันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ได้นำมะม่วงมาปั่นนะคะ
บ่แม่น
หลังจากปั่นแล้วเราก็จะเทลงหม้อนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อมะม่วงที่ปั่นแล้วนะคะ เราก็จะนำไปกวนนะคะ ก็ใส่เติมลงไปในหม้อนะคะ ตั้งไฟกลางไม่ร้อนมากนะคะ ก็กวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อมะม่วงจะได้ที่เราก็เอาไปเทนะคะ นี่ก็คือเป็นมะม่วงที่เราเอามาผึ่งแดดไว้เทแดดเป็นสี่เหลี่ยมบ้าง เป็นวงกลมบ้างตามความชอบนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณ3แดดแล้วนะคะ ตัวนี้ นะคะ คือโดยปกติเนี่ยเราก็จะเริ่มนะคะได้ประมาณ3แดดนะคะ แดดแรงๆเนี่ยนะคะ ก็3แดดก็เริ่มแกะเก็บนะคะ บรรจุ ภัณฑ์นะคะได้แล้วเนาะเก็บไว้กินนานๆค่ะ ระวังนะคะเรื่องแมลงและความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่บรรจุภัณฑ์เราใส่กล่องพลาสติกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ